คุณเคยไหม ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่ทำได้แค่ไม่กี่วันก็เลิก เหมือนหมดไฟ เหมือนไม่มี passion คุณไม่ได้ผิดหรอกครับ เพราะคนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่ต่างระหว่างคนที่ไปถึงฝัน กับคนที่หยุดอยู่กับที่ ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่โชค แต่คือวินัย ทำไมวินัยมันถึงสร้างยาก เรามักเริ่มจากไฟ แต่ไม่มีระบบ เราตั้งเป้าใหญ่เกินไป ท้อเร็ว เราไม่ได้ผูกวินัยเข้ากับตัวตน เรื่องราวตัวอย่าง เรื่องของตัวผมเอง ผมเคยตั้งใจจะอ่านหนังสือวันละ สามสิบ หน้า ทำได้ สาม วันก็หยุด ไม่ใช่เพราะไม่อยากอ่าน แต่เพราะตั้งเป้าใหญ่เกินไป ไม่มีระบบพยุง เรื่องของน้องโอม เด็กหนุ่มตั้งใจออกกำลังกาย วันแรกซ้อมหนักเกิน ปวดจนเลิก สุดท้ายผ่านไปครึ่งปียังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เรื่องของพี่แอน เริ่มจากเล็กๆ เดินวันละสิบนาที ผ่านไป สาม เดือน วิ่งได้จริง สุขภาพดีขึ้น นี่คือพลังของการชนะเล็กทุกวัน ตัวอย่างคนดังที่ใช้วินัยสร้างความสำเร็จ โคบี ไบรอัน ตื่นตีสี่ฝึกซ้อมจนเป็นตำนาน เอ็น บี เอ คริสเตียโน โรนัลโด วินัยเรื่องอาหาร การซ้อม และการพักผ่อน คือเหตุผลที่เขาเล่นบอลระดับโลกได้แม้อายุเกิน สามสิบห้า บิล เกตส์ อ่านหนังสือทุกวันตลอดชีวิต จนกลายเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์ที่สุด เอลอน มัสก์ จัดตารางเวลาแบบ ห้า นาที ไม่มีการปล่อยเวลาให้สูญเปล่า เรื่องราวของคนธรรมดาที่กลายเป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่ใช่แค่คนดังนะครับ ในบ้านเราก็มีหลายคนที่เริ่มจากติดลบ อย่างคุณตูนบอดี้สแลม ที่ใครๆก็รู้จักตอนนี้เป็นว่าฮีโร่วิ่งข้ามประเทศ แต่ก่อนหน้านั้น ชีวิตเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเคยอยู่ในวงการเพลงที่เต็มไปด้วยความกดดัน เคยท้อ แต่สิ่งที่ทำให้เขาสำเร็จได้ ไม่ใช่เสียงปรบมือจากแฟนเพลง แต่คือวินัยในการซ้อม การฝึก และการวิ่งทุกวัน หรืออย่างคนไทยอีกหลายคนที่เคยออกรายการ The Face Men Master Chef หรือ Thailand's Got Talent หลายคนไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย บางคนเริ่มจากหนี้สิน บางคนเคยทำงานใช้แรงงาน แต่พวกเขาฝึกฝนทุกวัน จนกลายเป็นเชฟ นักแสดง นักร้อง หรือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ผมเคยดูเรื่องของคุณออส ชายหนุ่มที่บ้านจน มีหนี้ ครอบครัวแตกแยก แต่เขามีวินัยในการทำงาน เก็บเล็กผสมน้อย ฝึกอาชีพใหม่ๆ จนวันนี้เขามีร้านอาหารเล็กๆ ที่เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคง เขาอาจจะไม่ใช่คนดังระดับประเทศ แต่เรื่องราวของเขาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า วินัยสามารถเปลี่ยนติดลบให้กลายเป็นบวกได้ งานวิจัย University College London สองพันเก้า บอกว่า การสร้างนิสัยใหม่ใช้เวลาเฉลี่ย หกสิบหก วัน แปลว่ามันไม่ใช่เรื่องของการทำทีเดียว แต่เป็นการทำซ้ำเล็กๆ ทุกวัน ข้อคิด passion ทำให้คุณเริ่มต้น แต่วินัยทำให้คุณไปต่อ แม้ในวันที่ไม่มีไฟ ทุกครั้งที่คุณเลือกทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ คุณกำลังพิสูจน์ให้ตัวเองว่า ฉันทำได้ และการชนะเล็กนี้จะกลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคต คำถามครับ คืนนี้ลองถามตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มสร้างวินัยเล็กๆ อะไร ที่จะเปลี่ยนอนาคตของฉันได้ ท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่า วินัยไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือกล้ามเนื้อ และคุณกำลังเลือกว่าจะฝึกมัน หรือปล่อยให้มันอ่อนแอ มาพัฒนาตัวเองไปพร้อม ๆ กันครับ แล้วเจอกันใน อี พี สิบสาม ที่เราจะพูดถึงเรื่องการจัดการเวลา เพราะวินัยบวกเวลาเท่ากับสูตรลับของความสำเร็จ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ